สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม วันนี้ มีทั้งข่าวเศร้านะครับ แล้วก็ข่าวดีใจด้วยนะครับ ก็ผลบอลเมื่อคืนนี้แหละ อ่า เอาจริงผมดูแค่ นัดเดียวนะ อ่า ผมดูของเยอรมันกับ อ่า สเปนเนาะ แต่คืออีกอีกคู่หนึ่งอ่ะไม่ไหวจริง <laughs> นะ เพราะว่าตอนเช้าต้องไปทำงานอีกนะครับผม แต่คืนนี้เดี๋ยวว่าจะดูนะฮะ คืนนี้ว่าจะดูอังกฤษของจูนนะ ว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ก็ต้องยอมรับว่า นักเตะของเราทำได้ดีที่สุดแล้วนะ อืม ก็ บางคนก็ต้องเสียใจนะฮะ กลับบ้านนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อ บางคนก็ดีใจแบบสุดๆนะครับ ได้ไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานนะฮะ ไปดู ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกคนน่าจะรู้ผลอะไรทั้งหลายกันหมดแล้วนะครับ ผมวันนี้จะเอาเรื่องเกี่ยวกับ หลังจากที่จบเกมไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันทั้งสองคู่นะครับ ระหว่างโปรตุเกสนะกับฝรั่งเศสและอีกคู่หนึ่งก็คือสเปนกับเยอรมันนะครับ อาจจะ <laughs> สลับกันหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันนะแล้วก็มีข่าวของราฟามารินนะครับ อันนี้มาสองวันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตฉบับเต็มกันหน่อยคือในรายละเอียดของดีลของราฟามารินเนี่ยต้องบอกว่ามีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับในเรื่องจำนวนเงินนะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของแบ็กซ้ายนะครับทุกคนนะครับที่เป็นข่าวแล้วก็ที่ยังอยู่ในทีมนะวันนี้มีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับชัดเจนมากนะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับวันนี้ข่าวเยอะนะคือ แต่ละข่าวเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อหาเยอะมากนะสำหรับวันนี้โอ้โหเป็นอะไรไม่รู้นะฮะมาถาถมกันวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะไม่ได้พบกัน สองสาม วันนะให้กำลังใจกันหน่อยนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับโอเคมาเราก็ไปเริ่มกันที่ euro สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยนะครับมีทั้งคนเสียใจดีใจนะฮะเอาคู่แรกเริ่มจากคู่ห้าทุ่มกันก่อนนะครับก็สเปนก็เฉือนชนะนะครับผมทางเยอรมันไป สองประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะเกือบแล้วนะฮะเกือบแล้วนะเยอรมันเกือบแบบจบที่ หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับแต่ว่าฟอเรียนเวียสนะ มายิงลูกนั้นนะครับต่อลมหายใจต่ออายุต่อชีวิตให้กับเยอรมันต่อไปนะครับจนไปต่อเวลาพิเศษนะครับครึ่งละสิบห้านาทีแต่สุดท้ายไม่พ้นต่อเวลาพิเศษไปถึงจุดโทษนะแต่อีกคู่หนึ่งเนี่ยไปถึงจุดโทษนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่า สู้กันโคตรมันเออเท่าที่ดูนะ คือผมรู้สึกว่าลามินยามาลเนี่ยของแบบของแท้ว่ะ เออผมว่านะโอ้โหมัน ตอนนี้อายุสิบหกเอ้ยไม่ใช่สิบหกดิสิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ดผมว่าเก่งได้ขนาดนี้นะ ผมว่าถ้ายี่สิบมันจะขนาดไหนวะเออนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ข่าวอ่าเกี่ยวกับนิโก้วิลเลียมเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไปเล่นคู่กับรามินยามาลนะของบาซ่านะครับข่าวนิโก้วิลเลียมเงียบไปแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าบาซ่า ไม่สามารถลงทะเบียนได้ถ้าซื้อมานะไม่สามารถลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมได้เพราะว่าไอใน Financial Fair Play ในการลงจำนวนค่าเหนื่อยเนี่ยไม่พอนะฮะสล็อตไม่พอนะขายไม่ทันนะครับอ่ะมาดูคู่นี้กันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะหลังเกมนี้นะครับ น้ำตาสิครับมันจะไปมีอะไร นะอันนี้ผมก็เอาภาพที่มีนักเตะของเราเนาะ ทั้งสองทีมชาตินะครับเอามาให้ดูนะครับส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยแหละเป็นพี่โทนี่นะครับโคเซลูโทนี่โครสกาบาขาวกาบาขาวในเกมนี้เนี่ยผมว่า ถวายชีวิตจริงๆนะ ไอ้จังหวะสุดท้ายนั่นน่ะนะครับที่ไปรวบ <laughs> เออไปรวบเอ่อจามามูเซล่าเนี่ยถ้าแกไม่ทำนะผมว่ามีสิทธินะมีสิทธิ์ลุ้นเป็นประตูได้นะครับลุ้นแล้วก็สมมุติเป็นประตูอะไปถึงจุดโทษแน่นอนแต่ว่าเขายอมโดนใบแดงว่ะ นะครับบางคนอ่ะเสียงแตกนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยกับเขาไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยไม่ต้องจำเป็นต้องไปรวบไปอะไรทั้งนั้นอ่า ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับแต่ผมว่านะจังหวะนั้นนะมัน มันมันเสี้ยววินาทีอ่ะมันสุดวิสัยแล้วนะฮะแล้วก็กับเขาเลือกแล้วว่า จะตัดฟาวแบบนั้นนะครับทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วโดนใบเหลืองนะครับซึ่งทำให้กับเขานะโดนแบนนะครับเกมหน้าไม่ได้ลงนะโอ้โหเข้าไปในรอบสี่ทีมด้วยนะไม่ได้ลงนะครับ ไปดูภาพต่อไปนะครับนาโชนะ คือหนึ่งในสามเนี่ยก็ย้ายออกแล้วเหมือนกันนะฮะสองคนเหลือแค่กาบาคาวนะครับแล้วก็อันนี้เป็น แฟนของฝั่งสเปนนะแต่ว่านะครับเอาเสื้อเสื้อมาดริดเนี่ยที่สกรีนข้างหลังว่าดอนอันโตนิโอเนี่ยนะครับเบอร์แปดเนี่ยเอามาชูให้พี่โทนี่โอ้โหปลื้มมาก นะครับเพราะว่าอะไร ก็พี่โทนี่เขาอยู่กับมาดริดมาหลายปีอะต้องบอกตรงๆว่าความผูกพันน่ะนะแฟนสเปนส่วนใหญ่ที่มานี่ก็แฟนมาดริดมั้ง <laughs> นะใช่ไหมผมว่า นั่นแหละก็ต้องมีความผูกพันกับพี่โทนี่มากนะครับเลยแบบเออพี่โทนี่ร้องไห้นะแต่ผมไม่ ไม่ได้หารูปพี่โทนี่ร้องไห้มาให้ดูนะคือแอบน้ำตาซึมๆไม่ได้ถึงขั้นแบบร่ำไห้ขนาดนั้นนะครับ แต่ประเด็นน่ะมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าหลังเกมแล้วมัน มันมีเหมือนจะเงียบๆไปหน่อยนะครับซึ่งแฟนนะฮะภรรยาสุดที่รักของพี่โทนี่เนี่ยเหมือนแอบจะแบบไม่ได้อ่ะแฟนฉันนะสามีฉันเนี่ยจะจบไปแบบนี้เงียบๆอ่ะไม่ได้นะครับแกก็มาโพสต์ลง ไอ จี นะครับส่วนตัวนะครับแฟนของโทนี่โครสก็มีชื่อว่าเจสสิก้าโครสนะครับ ก็โพสต์ยาวมากนะครับผมแปลมาแล้วนะฮะค่อยๆฟังแล้วกันนะครับอ่ะเจสสิก้าโครสนะครับโพสต์บน ไอ จี นะครับพร้อมข้อความบอกว่า หลังจากที่คุณอำลาที่มาดริดเนี่ยฉันรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถพูดอะไรได้เกี่ยวกับการอำลาของคุณ วันนี้ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ละแต่ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเงียบๆไปแบบนี้แน่นอน เป็นเวลาหลายเดือนที่เราพูดคุยกันเกือบทุกวันว่าควรจะหยุดเมื่อไหร่ เลิกโฟกัสเรื่องอาหารฟุตบอลไม่มีเวลาที่เหมาะสม แบบครั้งนี้ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเลือกนะเกี่ยวกับชะตาชีวิตเลือกเกี่ยวกับการหยุดเมื่อไหร่การจะเล่นเมื่อไหร่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณ ที่ตัดสินได้อย่างถูกต้องในวงการฟุตบอลเนี่ยฉันไม่เคยเห็นการอำลาครั้งไหนที่แสนวิเศษและสะเทือนอารมณ์ได้มากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลยที่มาดริด ไม่จำเป็นต้องเป็นการบอกลาแบบไร้จุดหมายแต่เป็นการบอกลาที่มีศักดิ์ศรีสมบูรณ์แบบด้วยแล้วก็สมควรที่ได้รับมันมากๆตอนนี้ ที่คุณเนี่ยบอกฉันเกี่ยวกับความคิดที่จะกลับไปช่วยทีมชาติในตอนนั้นนะฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่าทำไมและสิ่งนี้ถึงได้ผลกับคุณ คุณมักจะถูกตำหนิว่าสำหรับเกมประเทศแล้วเนี่ยที่แพ้ทุกครั้งก็เพราะคุณ ที่ผ่านมาแล้วมันถูกกล่าวหาว่าเป็นความผิดคุณมาเสมอ ทำไมตอนนี้มันถึงแตกต่างออกไปล่ะลองดูนะครับคือฉัน ไม่อยากให้คุณเล่นเกมสุดท้ายในอาชีพ ของคุณที่บางทีก็ดูเหมือนเป็นผู้แพ้แต่เกมนี้เนี่ยคุณแพ้จริงๆคุณออกจากจุดนั้นได้อีกครั้งแล้วแต่คุณน่ะไม่สนใจในคำพูดของ ต่างคนนะฮะก็คือหลายๆคนที่ประมาณว่าแบบนินทาพี่โทนี่นะครับพูดเกี่ยวกับแบบเออบางทีก็ไปเอานักเตะ อายุแบบนี้มาอะไรแบบนั้นนะครับคือมันมีคนพูดจริงนะเออ แฟนเขาเลยแบบอัดอั้นแล้วก็มาบอกนะครับ แต่คุณเนี่ยไม่สนใจและคุณรู้สึกหงุดหงิดเพราะคุณไม่ได้แคร์สิ่งนั้นด้วยนะครับก็มีความหงุดหงิดแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะโฟกัสกับทีมชาติโฟกัสกับสโมสรตลอดอาชีพที่เล่นมานะครับ แต่คุณเนี่ยทำสิ่งที่ควรคุณทำ อ่าและคุณเนี่ยสำคัญกว่านั้นและคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคำวิจารณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้คุณแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นและใช่วันนี้คุณคือผู้แพ้แต่คุณน่ะต่อสู้จนถึงที่สุดแล้วคุณน่ะ ได้ แสดงให้เห็นว่าเยอรมันเนี่ยเป็นทีมเดียวกับคุณ คุณต่อสู้เพื่ออีกทีมหนึ่งและคุณเนี่ยได้นำความกระตือรือร้นกลับคืนสู่ประเทศและเหนือสิ่งอื่นใดในที่สุดคือคุณก็ได้รับการยอมรับในเยอรมันซึ่งมันเคยติดอยู่ในใจมานานแล้วและฉันเนี่ยยินดีกับคุณในสิ่งที่ คุณได้รับจากก้นบึ้งของหัวใจคุณเป็นแบบอย่างที่แท้จริง คุณดูเยือกเย็นและเท่อยู่เสมอแอบอันนี้แอบชมแฟนตัวเอง นะครับ แต่นั่นน่ะไม่ใช่ตัวตนของคุณคุณไม่สนใจด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้แบบไหนนะฮะความเท่ความแบบนี้ ที่เขาว่ากันนะครับ ความพ่ายแพ้ทุกครั้งมันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและทำงานหนักยิ่งขึ้นโดยตลอดนะครับก็คือไอ้หลักๆเลยนะ คือไม่ต้องยาวมากประมาณว่า แฟนเขารู้สึกว่าเฮ้ย พี่โทนี่จะลาแบบเงียบๆแฟนเขาอะนะโทนี่โครสเนี่ยจะอำลาไปแบบเงียบๆแบบนี้ไม่ได้นะก็คือแบบ อ่าอำลาครั้งใหญ่ที่มาดริดละนะครับแต่กับทีมชาติเนี่ยก็ต้องให้มันรู้กันหน่อยว่าแบบเออเขามีความสำคัญนะเว้ยบางคนแบบว่าไอ้บอยคอตเขาเนี่ยว่าแบบโอ้โหกลับมาช่วยทีมชาติก็ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันมันยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ เออผมก็ไม่เข้าใจจริงๆแต่พี่โทนี่เนี่ยคือทำที่สุดแล้วนะ ผมว่าทุกเกมที่แกลงมานะเอาจริงมันก็ไม่ได้ทุกเกมหรอกที่แก perfect มากแต่มันก็มีเกมที่บางเกมนะที่แก perfect จริงๆนะครับการจ่ายบอล key pass นะฮะการเปิดป้อนบอลการ cross บอลเนี่ยแกเป็น master ใน master class เอ่อในตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็รู้ดีนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือนะฮะ การที่มีแกเข้ามาร่วมนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมัน ผมว่านะครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งสิผมว่าส่วนใหญ่ซื้อใจแฟนๆของทีมชาติเยอรมันได้เลยแฟนๆของประเทศบ้านเกิดได้เลยนะครับเพราะว่าพี่โทนี่เนี่ยยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็กลับมาช่วยทีมชาติผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งสำคัญนะคือไอ้พวกที่แบบ คิดว่าเอ้ย คนอื่นน่าจะดีกว่าไหม เออไปเอาตั้งแต่อายุสามสิบสี่กลับมาเนี่ยเออ แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับผม <laughs> แฟนๆชุดขาวก็ไม่ไม่สนใจในคำพูดแบบนี้หรอกเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ตกรอบไปแล้วนะครับก็เสียใจกับพี่โรนี่ด้วยนะ คือ น่าจะได้จบอาชีพสวยๆเนาะ คือต้องบอกว่ามันเป็นการที่ อำลาอาชีพนะครับแขวนสตั๊ดที่ แอบจะกล่อยนิดนึงอ่ะตรงที่มันแบบไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับตอนแรกกับปูทางมาดีแล้วนะครับ ซึ่งมันเลยทำให้สถานการณ์ลุ้นบัลลงดอร์เนี่ยโหมันตอนนี้มันพลิกผันไปมากนะครับจูดฟอร์มก็ไม่ได้ดีมากแต่ยังไม่ตกรอบนะครับ เอ็มบัปเป้ฟอร์มก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ก็เข้ารอบต่อไปนะครับ อ่ะพี่โทนี่ล่ะไปแล้วน่าจะถูกตัดชื่อไปแล้วนะถ้าเป็นแบบนี้นะตัวเต็งอ่ะน่าจะลงไปอีกแล้วนะครับ ส่วนถ้าไปดูฝั่งอเมริกาใต้นะครับอย่างวินิซิอุสเนี่ย ก็เอาจริงๆนะวินีก็ มัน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 ไม่ค่อย work ทั้งทีมมากกว่า มันเลยไม่ค่อยทำให้แบบนักเตะคนใดคนหนึ่งเฉิดฉายหรือว่ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเท่าไหร่ <laughs> นะผมก็ว่าวินีก็กลางๆเฉยๆนะเออตอนนี้ดูไม่ออกจริงเลยนะฮะว่าจะเป็นใครนะครับแต่ถ้าถามว่าเมสซี่ล่ะเมสซี่วันนั้นก็ยิงจุดโทษไม่เข้านะเออตามพี่โดไปเหมือนกัน <laughs> นั่นแหละโอ้ตอนนี้ ไม่เข้าไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้บอลลงดอร์อ่ะ เออเดี๋ยวค่อยมาดูช่วงสุดท้ายแหละเอาจริงนะผมว่า ถ้าทีมชาติไหนนะ ที่มีนักเตะลุ้นบัลลงดอร์เนี่ยได้แชมป์ยูโรสองพันยี่สิบสี่นะ น่าจะได้เลยว่ะ <laughs> เออ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งก็ขอสั้นๆแล้วกันแต่ว่าก็มีน้ำตาเหมือนกันนะครับโปรตุเกสนะก็ เอ่อ ต้องบอกว่าเกือบแล้วนะครับผมเกือบไปถึงฝั่งฝันแล้วแต่ว่ามาโดนหยุดด้วยจุดโทษนะครับก็เสมอในเวลานะฮะกับฝรั่งเศสศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ไปแพ้จุดโทษเกมนี้นะครับดิโอโก้คอสตาไม่เซฟ สักลูก นะฮะโดน ยิงตรงเป็นตรงกันทุกลูกนะครับไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยเซฟสาม สามดอกนะโอ้โหอย่างเหนียวนะครับเกมนี้คือเจอเข้าไปนะฝรั่งเศสนะครับก็เข้าไปรอแล้วนะครับเอ็มบัปเป้ก็ นะผ่านเข้ารอบนะครับแต่นะอย่างที่บอกนะ คือคู่นี้ ความมันนะระดับห้าดาวนะครับไม่ต่างจากคู่ของเยอรมันกับอ่าเยอรเยอรมันกับสเปนเลยนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าแลกกันโคตรมันปีกสองข้างเติมมาดีนะครับกองหลังสกัดอย่างดีสกรีนบอลกองกลางแลกกันโอ้โหมันมากนะครับไอ้ที่มันเนี่ยคือผมไปดู ไฮไลท์ฉบับเต็มนะครับ <laughs> องจงคู่นี้ยอมรับเลยไม่ได้ดู full match นะ แต่นะครับ ก็เกิดการร่ำไห้นะครับทั้งสองคนนี้คืออย่างเปเป้เนี่ย น่าจะเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าจะไม่ได้ <laughs> จะไม่ได้ไปเล่นบอลโลกต่อแล้วนะครับเหมือนแกจะไม่ไหวแล้วนะแต่เกมเนี่ยโอ้โห วิ่งลืมอายุว่ะเข้าสกัดทีนี่คืออย่างชัวร์นะครับแต่โรนัลโดเนี่ย ซี อาร์ เซเว่น เนี่ย มันต้องมาดูอีกทีนะครับว่าแกจะไหวอยู่หรือเปล่า เอาตรงในเกมนี้เนี่ย คือไม่ได้ดีมากเหมือนกันนะแต่คือมันต้องมีไหมพี่โดมันต้องมีอ่ะยอมรับเลยตรงนี้มันต้องมีเพราะว่าจังหวะสุดท้ายที่มันแบบมันต้องการในนาทีนี้แล้วอ่ะนาทีที่แบบจะจบเกมแล้วเนี่ยมันต้องอาศัยนักเตะระดับนี้จริงๆ แต่ สามเก้า ผมเห็นแกวิ่งแล้วว่ะผมว่า ไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> เอาตรงผมไม่รู้เลยอะว่าแบบ ถ้าทัวร์นาเมนต์หน้านะบอลโลกถ้าแกยังไปนะแกจะได้ลงเยอะหรือเปล่า ส่วนตัวนะผมคิดว่า อย่างอย่างสักแบบครึ่งนะ เอ่อครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะสี่สิบห้านาทีอ่ะผมว่าน่าจะเต็มที่แล้วสำหรับพี่โดนะครับถ้าแกไปบอลโลกนะ อ่ะรูปนี้นะครับก็มีคำพูดของเปเป้ด้วยเหมือนกันนะครับเปเป้บอกว่า อ้อมกอดของคริสเตียโน่เนี่ย มีความหมายกับผมเหลือเกิน เราเนี่ยจะพูดถึงความรู้สึกทีหลังนะนี่เนี่ยมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่เราจะพูดถึงความเจ็บปวดเพราะตอนนี้เราเจ็บปวดอย่างมากนะครับ คือตอนนั้นน่ะ นักข่าวก็ไปถามนี่แหละสัมภาษณ์ตอนที่เพิ่งแพ้ ใครจะไปพูดได้วะ เออใช่ไหมดีนะที่แกยังไม่แบบ อารมณ์โมโห <laughs> แกยังพูดประมาณนี้ก็ยังดีนะ สำหรับเปเป้นะครับเปเป้กับโดก็อย่างที่บอกก็ตำนานของเราเหมือนกันนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็กำลังจะสร้างตำนานกับมาดริดไงนะครับสี่คนด้วยซ้ำ นะ ก็เสียใจกับพี่โดด้วยนะครับเสียใจกับเปเป้ด้วยนะที่ไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันนะครับผมแต่บอลโลก <laughs> ผมว่า มีแววอ่ะมีความรู้สึกอ่ะเหมือนพี่โดอยากจะไปอยู่นะเออเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ แต่คนนี้นะครับนี่กิเลียนเอ็มบัปเป้ไม่สนนะครับหลังเกมนะว่าแบบใครจะแพ้ชนะนะคือเขาก็รักพี่โดนั่นแหละนะครับไปถ่ายรูปกับครอบครัวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทั้งครอบครัวเขานะครับก็เป็นรูปน่าประทับใจภาพหนึ่งนะครับก็เหมือนรูปแรกอ่ะนี่นี่นี่ที่ผมเปิดเมื่อกี้ นะครับตอนที่จับมือกันอ่ะเนี่ย นะครับก็กัปตันทีมเหมือนกันนะครับก็เป็นไอดอลเขาอยู่แล้วนะฮะในห้องตอนเด็กๆอ่ะรูปเต็มเลย นะพี่โด นะครับอ่ะชั่วโมงของทาง บอลยูโรก็ประมาณนี้นะครับไปอัปเดตข่าวนะฮะของทางราฟามารินกันหน่อยนะครับสองวันที่แล้วนะฮะโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าราฟามารินไปนาโปลี here we go นะครับโดยขณะนี้นักเตะอยู่ในขั้นตอนทางการแพทย์เพื่อเตรียมนะฮะเตรียมพร้อมก่อนเข้าแคมป์ pre-season เรอัลมาดริดใส่เงื่อนไขซื้อกลับในดีลนี้ซึ่งรวมอยู่ในข้อตกลงด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือโพสต์แรกที่โพสต์ออกมา here we go ก่อนนะครับแต่ต้องบอกว่าโรมาโน่มาอีกโพสต์หนึ่งซึ่ง ตรงนี้แหละ คือผมจะอธิบายแบบให้เคลียร์เลยนะเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเงินนะครับจำนวนที่ทาง นาโปลีเนี่ยจ่ายให้กับเราและก็นาโปลีเนี่ยได้ตกลงกันนะครับในเงื่อนไขซื้อกลับด้วยนะครับอ่ะโรมาโน่บอกว่านาโปลีนะครับจะจ่ายค่าตัวของราฟามารินจำนวนที่สิบเอ็ดล้านยูโรนะครับบางสื่อก็บอกว่าสิบสองล้านยูโรนะครับแล้วก็คาดว่านาโปลีเนี่ยจะจ่ายเพิ่มอีกสิบล้านยูโรในปี สอง พันยี่สิบห้า เพื่อคงสถานะของนักเตะไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงเนื้อข่าวตรงนี้ให้หมดก่อนและเดี๋ยวมาอธิบายทีเดียวนะครับซึ่งถ้าหากนาโปลีไม่ใช้ออปชันนี้เรอัลมาดริดนะครับจะสามารถซื้อนักเตะกลับได้นะฮะในจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็ สามสิบห้า ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแต่หากนาโปลีจ่ายเพิ่ม สิบ ล้านอย่างที่บอกดังกล่าวเนี่ยซึ่งจะทำให้ค่าตัวของราฟามารินนะครับรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรนะครับก็คือจำนวนเต็มนะฮะค่าตัวจำนวนเต็ม ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรเนี่ยคือ สอง ปีนะครับที่ทางนาโปลีจ่ายให้กับทางเราเนี่ยแหละนะครับผมถ้านาโปลีจ่ายตามเงื่อนไขนี้ จะทำให้ออปชั่นซื้อกลับ นะครับของทางราฟามารินกระโดดไปที่ราคา ห้าสิบ ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบหก และ เจ็ดสิบ ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับอ่ะมาสรุปรวบๆเลยนะครับผมเข้าใจง่ายแน่นอนนะครับ ตอนแรกนะครับเอาก้อนแรกก่อนเลยก้อนแรกนะครับที่ตกลงกันไว้คือนาโปลีจ่ายให้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านยูโรให้กับมาดริดด้วยค่าตัวไปเลยอันนี้คือไม่ผ่อนไม่อะไรนะจ่ายทั้งก้อนนะครับแล้วมาดริดเนี่ยก็ใส่เงื่อนไขซื้อกลับ ส่วนมากทีมเราใส่เงื่อนไขซื้อกลับก็คือสิทธิ์ในตัวนักเตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหรือว่าก็ซื้อกลับในราคาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับซึ่งนาโปลีเนี่ย เวลาจะขายให้กับเราสมมุติเขาตั้งไว้ห้าสิบล้านยูโรใช่ไหมเขาก็ต้องขายให้กับเรายี่สิบห้าล้านซึ่งนาโปลีก็แบบ มันเอ๊ะนะวะเออ ซึ่งเงื่อนไขมันมีเพิ่มเติมตรงที่ว่านะครับถ้านาโปลีเนี่ยจ่ายเพิ่มอีกสิบล้านยูโรทำให้ค่าตัวเนี่ยเป็นยี่สิบเอ็ดล้านยูโรนะครับค่าตัวโดยรวมนะเป็นยี่สิบเอ็ดล้านยูโรเนี่ย นาโปลี สามารถขายนะขาย ลาฟามารินคืนให้กับเราเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อจริงนะมันจะโดดไปเป็นห้าสิบล้านเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยถ้านาโปลีไม่ใช้นะครับผมเราอ่ะจะซื้อกลับได้ในราคายี่สิบห้าล้าน ก็คือราคาครึ่งหนึ่ง นะครับคือยังไงค่าตัวที่ประเมินไว้ตั้งแต่แรกเอาจริงนะยี่สิบห้าล้านแต่นาโปลีเนี่ยจ่ายมาสิบ สิบเอ็ด สิบสองล้านใช่ไหมมันก็เกือบครึ่งละแล้วนาโปลีต้องจ่ายอีกสิบล้านเพื่อให้เกือบเกือบนะเพื่อให้เกือบเกือบไปถึงยี่สิบห้าล้าน เพราะทำไมเพราะว่ามาดริดตั้งค่าตัวไว้ตรงนี้ นะครับผมที่ยี่สิบห้าล้านยูโรประเมินไว้เลยนะฮะซึ่งโอ้ยผมว่าได้ราคาดีนะยี่สิบห้าล้านยูโรเนี่ยแต่พอแบบเอามารวมทั้งสองเคสนะครับทั้งปีนี้และปีหน้าเนี่ยถ้านาโปลีจ่ายรวมมาเนี่ยมันไม่ถึงนะไม่ถึงจริงนะร้อยไอ้ยี่สิบห้าล้านยูโรเนี่ยมันประมาณแค่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง ซึ่งมาดริดก็โอเคไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ถึงปีหน้านะครับผมนาโปลีไม่จ่ายสิบล้านยูโรแล้วปีสองพันยี่สิบหกมาดริดอยากได้ละ อยากได้ราฟามารินกลับมา ตอนนั้นน่ะมาดริดซื้อได้ในแค่ราคายี่สิบห้าล้านนะ เออแต่เงื่อนไขตรงเนี้ยเอาตรงแอบจะงงใช่ไหมแอบจะแบบสับสนแอบจะแบบเอ้ยมันมี detail เยอะกว่าคนอื่นๆเพราะคนอื่นๆส่วนมากขายไปแล้วสมมติขายไปสิบล้านขายไปห้าล้าน แล้วก็ใส่เงื่อนไข buyback clause ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเป็นปกติที่มาดริดทำอยู่แล้วแต่สำหรับราฟามารินมันมีหั่นด้วยมันมีหั่นปีนี้จ่ายเท่านี้ปีหน้าจ่ายเท่านี้นะครับแล้วคือถ้าไม่ยอมทำเราจะซื้อกลับได้ในราคาที่ถูกลงไปอีกอะไรแบบนี้ <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะผมเชื่อว่านาโปลียอมจ่ายเพราะไม่อยากเสียไปหรอก นักเตะแบบนี้นะครับแบบไหนหมายถึงว่าแกกะจะเอาลาฟามารินไปปั้นอ่ะ คอนเต้เออกะจะเอาลาฟามารินไปปั้นเลยนะ ผมว่าแกไม่ยอมปล่อยไปง่ายหรอกนะครับตอนนี้คือถามว่าเก่งมากไหมยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นหรอกแต่ก็เป็นตัวหลักให้กับอาราเบสได้นะครับแต่ผมว่าไปนาโปลีเนี่ยถูกทางเลยนะเออไปเล่นกับคอนเต้เนี่ยแผนหลังสามแล้วกัน นะเดี๋ยว มารอดูพัฒนาการของราฟามารินแล้วกันนะครับ และก็ปิดท้ายด้วยข่าวของแบ็กซ้ายนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะก็คืออ่าฟรานกาเซียใช่ไหมอ่ะมาอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับจากมาก้านะครับขึ้นเป็น breaking นะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับตัดสินใจต่อสัญญากับแฟกลองเมนดี้แล้วนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยถือเป็นลำดับความสำคัญนะฮะในขณะนี้ในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยยังคงต้องการตัวอัลฟอนโซเดวีหากเขาไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดเนี่ยจะไปเร่งกระบวนการนะครับหลังจากนั้นว่าแบบเอ้ยถ้ารู้แล้วนะว่าแบบ เดวี่เนี่ยไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นแน่นอนเดี๋ยวไปเร่งกระบวนการให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อปิดดีลเพราะว่าอะไร แบบนั้นนะไม่งั้นจะเสียฟรีนะอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในรายของมิเกลกูเตเรสเนี่ยที่อยู่กับจิโรนานะครับ ก็เรอัลมาดริดไม่มีแผนนะฮะไม่มีแผนที่จะดึงกลับมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ตัดไปเลยนะสำหรับมิเกลกูเตเรสที่เป็นข่าวนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมนี่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับผม ฟรานกาเซียนะครับอันนี้มาจาก ผู้สื่อข่าวมาริโอคอเตกาน่าจาก The Athletic ยู เค นะครับ เขาบอกว่าบอลมัดนะครับสนใจเซ็นสัญญากับฟรานกาเซียแบ็กซ้ายจากเรอัลมาดริดนะครับโดยกุนซืออย่างอันโดนีอีลาโอล่านะครับผมเป็นแฟนตัวยง <laughs> ของนักเตะนะฮะใน นักเตะวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้เนี่ยแล้วก็ทีมจากพรีเมียร์ลีกกระตือรือร้นมากนะครับที่จะดึงตัวเขาเนี่ยไปช่วงในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งในขณะนี้นะครับเรอัลมาดริดกำลังประเมินถึงทางเลือกอื่นๆรวมไปถึง การที่จะยังคงสถานะให้ทางฟรานกาเซียเนี่ยเป็นนักเตะอยู่ในทีมอยู่ก็คือไม่ปล่อยนั่นแหละหรือว่าปล่อยดีนะครับก็ยังคิดอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็จะขยายสัญญากับเมนดี้อยู่ดีเพราะว่าอันเช่เนี่ยบอกว่าสโมสรนะฮะ ต่อสัญญากับเมนดี้ด่วนๆเพราะอันเช่ชอบเมนดี้มากๆนะครับผมซึ่งตอนนี้มันค้างอยู่นิดเดียวนะครับที่ผู้สื่อข่าวมาริโอคอเตกาน่าบอกนะครับก็คือว่าสัญญาของเมนดี้เนี่ยมันเซ็นมันง่ายมากแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่า ค่าเหนื่อยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอ่าค่าเหนื่อยเมนดี้นะแต่ว่าไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่เขาบอกว่าเยอะซึ่งยังตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าสโมสรเนี่ยประเมินจากอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงอายุของเมนดี้ตอนนี้สามสิบเอ็ดไอ้สามสิบย่างสามสิบเอ็ดแล้วนะครับถ้าเพิ่มค่าเหนื่อยขึ้นสูงมันจะ โอเคไหมอะไรแบบนี้นะครับสรุปรวมสี่คนนะครับเอามาเริ่มกันใหม่นะฮะมาสรุปรวมนิดนึง สองคนแรกนะครับก็เมนดี้ต่อสัญญาแน่นอนนะครับผมเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับคนกลางนะครับรอดูนะว่าจะต่อสัญญาบาเยิร์นหรือเปล่าถ้าไม่ต่อก็จะไปเร่งคุยเร่งกระบวนการเพื่อปิดดีลนะครับ คนที่สามนะครับผมก็มิเกลกูเตเรสอันนี้คือไม่ดึงกลับมานะครับอันนี้ชัวร์ละนะครับและคนที่สี่ก็คือฟรานกาเซียมีข่าวกับบอลมัด แบบนี้ แอบเข้าทาง แอบเข้าทางมาดริดนะครับถ้าข่าวของบอลมัดกับฟรานกาเซียเนี่ยเป็นจริงแล้วเขาย้ายจริงนะไปแล้วหนึ่ง ในภาพนี้ก็จะเหลือคนเดียว นะแล้วนี่ล่ะ อ่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะไปซื้ออัลฟอนโซเดวีมานะครับ ผมว่าตลาดซัมเมอร์นี้อีกสักเดือนเนี่ยผมว่าสนุกแน่นะฮะในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ มันจะได้เมื่อไหร่เท่านั้นแหละนะครับอ่ะไปแถมข่าวนิดนึงวันนี้อยากจะแถมข่าวนี้จริงๆนะเป็นบทสัมภาษณ์ของดิทมาฮามันนะครับ อ่าแฟนๆยุคเก้าสิบอ่าแล้วก็ช่วงปลายๆเก้าสิบก็น่าจะพอทันอยู่มั้ง นะครับ เป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นด้วยตำนานลิเวอร์พูลนะ เขาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมในทัวร์นาเมนต์ยูโรสองพันยี่สิบสี่นี่แหละนะครับเขาบอกว่าเซาเกตน่าจะเปลี่ยนตัวจูดเบลลิงแฮมหรือฟิลโฟเดนเนี่ยออกในเกมกับสโลวาเกียนะพูดถึงในเกมนั้นก่อนนะครับกับสโลวาเกียนะ ให้เร็วกว่านี้นะจูดเนี่ยโดนแบนอืมนั่นอาจจะช่วยอังกฤษได้มีบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งผมเนี่ยไม่ชอบพฤติกรรมของเขาในเกมนั้นเกิดอะไรขึ้นท่าจูดไง <laughs> จำได้ไหมท่าจูดเออซึ่งตัดสินออกมาแล้วตอนนี้คือผมงงมากเหมือนกันบางสื่อบอกโดนปรับ หนึ่งหมื่น ยูโรบางสื่อ สองหมื่น บางสื่อ สามหมื่น เอาเป็นว่า หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น อ่ะไม่รู้โดนปรับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดิทมาฮามันยังพูดอีกนะครับบอกว่าหากจูดเนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมทีมนะ จูดเนี่ยไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย นะนอกจากประตูของเขาแล้วเขาไม่ทำอะไรเลย เออเราไม่ได้เห็นเขาในสี่เกมแรก ผมอยากจะรอดูว่าอีก สองสาม ปีเนี่ยเขาจะอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่มาดริดดิ มันจะไปไปไหน เออ ผมว่าอคติมั้ง เออที่มาหามันนี่ สัมภาษณ์แปลกๆว่ะ เหมือนเหมือนแกไม่ชอบจูส่วนตัวหรือเปล่า รู้สึกแบบ เหมือนเหมือนประมาณว่าแกคิดว่าทุกคนอวยจูด เยอะมาก อ่า และแบบไม่ได้เก่งเหมือนที่ทุกคนอวย คือเอาตรงอันนี้จากแฟนมาดริดเนาะ คืออ่าเราก็รักจูดแหละ แต่เอาจริงผมว่าสื่อบางสื่อก็แบบ มีความอ่าทำให้จูดฉายแสงมากขึ้น อันนี้จริงนะ อันนี้จริง อันนี้ยอมรับเลย แต่จูดมันก็เก่งจริงแหละ เออ มันเก่งจริงทำอะไรให้กับมาดริดตั้งแต่มาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนจบเนี่ย อันนี้คือความเก่งของจูดจริงๆ แล้วอีกไม่กี่ปีผมว่าพัฒนาได้อีกเยอะไปถึง World Class แน่นอนสำหรับนักเตะรายนี้ แต่ดิทมาฮามันเนี่ยผมคิดว่า อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว อ่าซึ่งนานาจิตตังนะ ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์เอาละกัน แล้วแต่ละกัน <laughs> นะครับ อ่าโอเค โอ้ยวันนี้เยอะมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปข่าวหน้านะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครดูจบคลิปเนี่ยสุดยอดมากนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ